แซนด์วิชอภินันทนาการนะคะ จากอาซ้อหน่อยนะคะ ก็ทำเอง ส่วนใหญ่น้องอ่ะจะทำเองค่ะ ก็ทำไม่ยากค่ะ แต่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็นี่คือน้องก็ทำให้ชิ้นหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ อร่อยนะ นี่คือไส้พริกเผาจ้ะ แล้วก็จะมีแบบ เนี่ยแหละ นี่คือน้องทำเองนะคะ อร่อยจ้ะ เช้านี้เราก็นี่แหละ ดื่มกับน้ำเต้าหู้ค่ะทุกคน น้ำเต้าหู้ อาหารเช้าค่ะ เช้านี้ยังไม่ได้ออกไปร้านนะคะ นี่คือโต๊ะทำงานของเรานะ <laughs> นี่คือโต๊ะทำงานของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จเนาะ เราก็จะออกไปทำงานจ้ะ ให้ลูกพี่ขอเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะทำงานเคลียร์งานนะคะ ต้นไม้จิ๋วนะคะ น่ารักไหมคะทุกคน อาหารเช้านะคะ อย่าลืมเด้อ เท่านี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เราทำบัญชีนี่แหละ นี่คือแซนด์วิชนะคะ พริกเผา แล้วก็มีหมูหยองด้วยนะ แล้วก็มีครีมเนาะ ดูดอกไม้ไปพลางๆนะคะ สวยไหมดอกไม้ นี่ดอกทิวลิปนะคะ สวยมาก สวยงาม ชมของสวยของงาม ข้างบนก็จะเป็นดอกแคทเธอรียาค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นทานตะวันค่ะ ดอกทิวลิปค่ะ เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้ค่ะ ต้นไม้จิ๋วค่ะ ดื่มน้ำเต้าหู้ด้วยกันจ้า แล้วก็นี่เลย แซนด์วิชพริกเผาจากอาซ้อหน่อย ทำเองเนาะ รสจัดจ้านมากค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้าทุกคนค่ะ ไป เดี๋ยวเราอิ่มแล้วไปทำงานกันจ้า